สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการ ร้อยแปดพันเก้า เรื่องราวชวนคิดครับกับผมนิตินันท์พันธวี และวิทยากรอีกสองท่านนะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะเรียนให้ทราบนะครับหลายๆท่านอาจจะเพิ่งเปิดมาดูนะครับเพิ่งเปิดมาฟัง อาจจะยังไม่รู้จักนะครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ แปด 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 โทรศัพท์มาถามเรื่องผลิตภัณฑ์สุขฟื้นฟูสุขภาพของ mornoppornt ได้เลยครับ วิทยากรในวันนี้ครับ อาจารย์วสันต์พงศ์สุประดิษฐ์ครับและอาจารย์พิษณุสกุลโรมวิลาเช่นเคยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมเห็นเพราะว่าหลังวันครูนะเกี่ยวกับครูที่จะมาพูดคุยกัน
คนที่ติดตามรายการเป็นประจำเนี่ย เขาบอกสามคนเนี่ยคุยทุกเรื่องเลยนะ
คุยทุก
อืม
ถึงวันอะไรก็รู้เรื่องนั้นหมดเลยนะ
ครับ
อืมอืม
เป็นอัจฉริยะอะไรมาจากไหนหรือเปล่าครับ
อ๋อคือเราเป็นเราเป็นตัวแทนของสังคมไทยอาจารย์
ครับ
อ่าสังคมไทยเราจะมีร้านกาแฟ
ครับ
อ่าซึ่งเขาเรียกสภากาแฟอาจารย์ในในที่นั้นอ่ะมันก็รู้ทุกเรื่องนะ
ครับ
อ่าอาจารย์รู้ลึกรู้จริงทุกเรื่องไม่ได้แต่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในในข่าวคราวหรือเหตุการณ์บ้านเมืองก็ถกกันได้ทุกเรื่อง
เหมือนเหมือนร้านกาแฟเนี่ย
อ่าเหมือนสภากาแฟอาจารย์
แต่ไม่ได้เป็นผู้รู้อะไรมาจากไหนหรอก
อ่านะฮะ
แต่ว่าคุยกันได้ทุกเรื่อง
ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าจะรู้ทุกเรื่องด้วย
อ่า
นะแม้กระทั่งเรื่องที่ไม่รู้ก็ยังรู้
อ่า
นะ
มันคืออะไรครับเรื่องที่ไม่รู้แต่แต่รู้
ก็ สู่รู้ไง
<laughs>
<laughs> สู่รู้
แล้วเราต้องมากรองอีกชั้นหนึ่งแล้วเรา
อืมอืม
ครับ
คิดว่าเราพูดอะไรไปก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าท่านผู้ชมนี่ฉลาดอยู่แล้ว
อืมอืม
อืม
คือคงจะไปคิดเองแล้วก็ไตร่ตรองว่าว่าเรื่องไหนมันเป็นข้อเท็จจริงเป็นข้อมูล หรือว่าบางเรื่องเนี่ยบางบางวันเราก็ไม่ได้พูดอะไรจริงจังมากนะ
ครับ
บางวันก็เอาเรื่องเพลิดเพลินผ่อนคลายความเครียดมาคุยกัน
ครับ
การพูดในสิ่งที่คนไม่รู้เนี่ยไม่ยากอาจารย์
นะ ครับ
อ่าคือเราพูดในสิ่งที่เขาไม่รู้เราไปหามาเราก็มาเล่าเนี่ยนะก็เป็นอันหนึ่งก็ดี
ครับ
ครับ
แต่พูดกันในสิ่งที่รู้แล้วเนี่ยผมว่าเรามาหาแง่มุมหรือเหลี่ยมมุมที่มันมีคุณค่ามีประโยชน์ผมว่านี่ยากนะอาจารย์
อา ยาก
ครับ
เพราะมันก็รู้ๆกันอยู่นะแต่เพียงแต่ว่าในที่รู้เนี่ยมันมีบางอย่างที่เราน่าจะได้คุยกันหยิบมาตั้งประเด็นตั้งข้อสังเกต
นะ
ใช่ไหมอาจารย์บางทีอย่างอย่างเช่นภาษิตโบราณเงี้ยอาจารย์เพื่อนกิน
หาง่าย
หาง่ายเพื่อนตายหายากเราต้องถามว่าจริงไหม
นะครับ อ่าผมว่าไม่จริงถ้าสมมติว่าอายุประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบนี่
อืม
เพื่อนกินชักจะหายากมากขึ้น
ฮะ โอ้
อืม
เพื่อนตายทุกวัน
ต้องไปงานศพ
เพื่อนต้องไปงานศพเพื่อน
เออพวกนี้จะมีเพื่อนตายเยอะนะคนอายุสักหกหก
<laughs> ตายทุกวัน
ใกล้อาจารย์ที่เขาบอกว่า
เจ็ดสิบเนี่ย
ครับ
คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อ
อาครับ
อืม
อาจารย์ว่ามันเป็นภาษิตที่ที่เหมาะสมไหม คือคนรักเท่าผืนหนังแปลว่า
พื้นหนังในเล็ก
อย่าไปคิดอะไรมากคนที่รักเราเนี่ยมีผืนเล็กๆฉะนั้นคนรักเราไม่มากหรอก
<laughs> ครับ ครับ
แต่คนชังเท่าผืนเสื่อเนี่ยมันใหญ่กว่าเพราะ
อืม
อา
ฉะนั้นถ้าจะมีคนเกลียดมากกว่าคนรักเป็นเรื่องปกติ
เออ
ครับ
โอ
เอาถามหน่อยอาจารย์ว่ามันใช่เรื่องไหมคนเราเกิดมาต้องให้คนเกลียดมากกว่าคนรักอ่ะ
้ เอ๊ะอืม ต้องต้องให้คนรักมากกว่า
อา
จริงๆมันต้องมีคนรักมากกว่าอาจารย์
ตกตกตกลงพื้นหนังกับพื้นเสื่อนี่อันไหนมันใหญ่กว่ากันครับ
ครับ
ผืนผืนหนังเล็กๆอาจารย์ผืนเสื่อใหญ่
ครับ โอ้ถ้าเป็นหนังช้างวัดที่กุมภวาปีจังหวัดสอ่า
อืม
วาปีปทุมสารคามเนี่ยใหญ่นะครับ
ใหญ่
ที่ช้างงายาวๆที่ตายที่
อ่า
อ๋
วัด
แล้วแล้ว
<laughs> พื้นหนัง
อ
แล้วเสือเสือที่นางพันธุรัตน์นั่งก็ใหญ่มากเลยนะอาจารย์มันมันตั้งแต่
นั้น <laughs> ครับ
อ่า
<laughs> ครับ
และอาจารย์อย่างบอกเล่าเก้าสิบหรือบอกเก้าเล่าสิบ เออ
เออ
เนี่ยเนี่ยคนรุ่นใหม่นี่รู้ไหม
ใช่ไหมกรอนพาไปหรือมันมีความหมายในตัวมันเอง
อา นะครับ
อ่าบอกเก้าเล่าสิบหรือบอกเล่าเก้าสิบ
เอออันนี้
นะผมผมก็ไปสอบถามผู้รู้มาแล้ว
ครับปรากฏว่า
ครับอาจารย์ว่า
คือเดิมเนี่ยผมไม่รู้ไง
ครับ
ผม
<laughs>
ผมก็เลยไปถามผู้รู้ผู้รู้บอกว่าที่ถูกต้องก็คือบอกเก้าเล่าสิบ
อ้าวเหรอครับ
อืม
คือหมายความว่าเขาบอกไปแค่เก้าแล้วมันดันไปเล่าสิบ
บอกไปเก้า
อ๋
อืม
มันพูดมากกว่าที่มันรู้อะที่เขา
อ
อืม
บอกไปอะ
บอกเก้าเล่าสิบ
อืม
นะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนที่พูดเกินกว่าความเป็นจริงอะหรือเกินกว่าที่รับรู้มาเนี่ย
ครับ
แสดงว่ามันเป็นพวกบอกบอกเก้าเล่าสิบ
อืม
ไอ้บอกเล่าเก้าสิบเนี่ยมันไม่มีความหมายมันบอกเล่าเก้าสิบอะไรไม่พูดไม่ถูกอย่างนี้ไม่ถูก
อืมมันสลับกันนะ
อ๋อ
นะมันสลับกัน
ครับโอ้
เออหรืออย่างเงี้ยอาจารย์น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ครับ
อืม
เสือน่ะพึ่งป่าจริงแล้วน้ำมันต้องพึ่งเรือหาสวรรค์วิมาน
ครับ <laughs>
มันเรือมันต้องพึ่งน้ำอันนี้มันมีความหมายจริงๆหรือว่ากลอนพาไป
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
เออน้ำพึ่งเรือนะ
ครับ
น้ำมันจะพึ่งเรือไปทำไมไม่เห็น
มันมันคงว่าถ้ามันมีน้ำแล้วไม่มีเรือน้ำมันคงเซ็งไหม
แสดงว่ามนุษย์สร้างเรือขึ้นก่อนใช่ไหมฮะแล้วค่อยมาขุดแม่น้ำวิ่งกัน
ฮะ
<chuckles>
<laughs> ถ้ามันไม่มีเรือแม่น้ำมันก็ไม่เกิดนี่ไงไม่รู้
<laughs>
ใช่
หรือน้ำมันไม่มีประโยชน์เท่าที่ควรถ้ามันไม่มีเรือ
ครับ
อืมไม่น่าจะใช่อาจารย์ใช่ไหม
ยังยัง
เออ
เออเนี่ยมันอย่างเงี้ยกลอนพาไปหรือเปล่า
ยัง ใช่ ไก่งามเพราะขน
ครับ
คนงามเพราะแต่ง ทุกวันนี้คนสวยด้วยมือแพทย์นะครับ
อืม
มันเปลี่ยน
อืม
บางคนเขาบอกไก่งามเพราะย่างคนงามเพราะโป๊
ไปตามสมัย
เออ
<chuckles>
อ่ามันก็เป็นอย่างนี้ไก่กันติดสอยห้อยตามหรือว่าติดหอยสร้อยตามเออ
ผมว่าน่าจะเป็นติดหอยสร้อยตาม
ต้องต้องต้องติดสอยต้องติดสอย
ติดสอยใช่ไหมอ่าติดเพื่อไป
<laughs>
เออ
ใช้สอยอะไรแล้วก็ห้อยตามกันไปเนี่ยมันก็ว่าติด
นะฮะ
อืม
หอยสร้อยตามเนี่ยมันก็มันก็
อันนี้พูดผิดพูดผิด
พูด
นะ
<laughs> เอาจะติดหอย
ติดสอยห้อย
เสียสร้อยตามไปด้วยอย่างเงี้ย <laughs> ถ้าติดหอย
อ่าเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยใช่ไหมอาจารย์
อ่า
เพราะฉะนั้นการพูดสิ่งที่รู้แล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเรายังจะมาหาเหลี่ยมมุมเพื่อเพื่อต่อยอดไปอีกแตกหนอต่อยอดเนี่ย มันก็น่าสนใจอาจารย์เพราะว่าในโลกนี้มันมีเรื่องที่ก็รู้ๆกันอยู่ทั้งนั้นอ่ะ
ครับ
ก็ขยายความคิดกันขยายความรู้กันอีกทีนึง
ใช่
ครับ
หรือถือว่า
อย่างเนี้ยอาจารย์วันครูเนี่ย
ครับ
สิบหก วันครู
วันครู
ครับสิบหกมกราคมวันวันครูซึ่งถ้าถ้านับประเทศไทยแล้วเรามีวันครูมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
ครับ
อืม
แล้วแล้วมันต่างยังไงครับกับวันครูที่ทุกสัปดาห์จะต้องวันพฤหัสเป็นวันครู
นะ
นี่นี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นวันครูแต่แต่อันนี้กำหนดว่าปีนึงเป็นวันครูนี่มันมันมีความต่าง
เออ เป็นเป็นเป็นวันที่ทางราชการกำหนด
ทาง โหราศาสตร์เลยครับนึงครับ อ๋อ
ว่าวันที่สิบหกมกราเนี่ย
ครับ
จะเป็นวันครู
อืม
ซึ่งกำหนดมาจาก จากวันประกาศพระราชบัญญัติครูเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด
อ๋อ
เป็นการประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา
ครับ
แต่มากำหนดให้เป็นวันครูในปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อืม
นะตั้งแต่นั้นมาทุกวันที่สิบหกมกราคม
อืม ก็จะเป็นวันครู
แต่วันครูวันครูทุกวันพฤหัสเนี่ย ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น เป็นเรื่องของความเป็นมงคลว่าถ้าวันพฤหัสเป็นวันครู
ทาง อ๋อ
ครับครับ
ครับ
นะ
ใช่ใช่น่าจะเป็นคล้ายๆไงอาจารย์คือวันสิบห้าค่ำเนี่ยขึ้นสิบห้าค่ำมันก็เป็นวันพระ
เอ ครับ ครับ ครับ
แต่พอวันวันวิสาขะก็เรียกวันพระใหญ่
อ๋อ
ผมว่าเดาอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นวันครูคือวันพฤหัสเราก็ให้เกียรติ
ครับ
ครับ
อ่าแล้วก็
ครับครับ
พอเป็นทางการหน่อยคือสิบหกมกราก็ถือว่าโอ้เป็นวันครูแห่งชาติไปเลยเป็นวันครูที่ที่มีพิธีกรรมเลย
ครับ ครับ
แล้ววันครูไม่ได้มีแค่ประเทศไทยนะครับ นะ
มีทุก
ทุกประเทศมีครู
อืม
อ๋อ
นะ
อืม
ทุกประเทศมีครูเพราะฉะนั้น
ครับ
แล้วแล้วอย่างนี้อาจารย์ทุกประเทศมีวันครูแต่ก็ไม่ใช่ทุกประเทศที่จะถือว่าเป็นวันหยุด
วันครูเนี่ย ครับ
อืม
อย่างไทยเราไม่ถือว่าเป็นวันหยุดนะอาจารย์
เป็นวันหยุดราชการไม่ถือ
ครับ ครับแต่ปีนี้ถือว่าเป็นวันหยุดครับ
ไม่ถือ แต่ปีนี้จัดว่าเป็นวันหยุดราชการ
เพราะมันเป็นวันอาทิตย์ครับ <chuckles>
อ๋
คือ
มัน
อ
มันก็เลยหยุด
คือ ราชการไม่ได้กำหนดหรอกมันมันหยุดทุกวันอาทิตย์อยู่แล้ว
มันหยุดเอง
มานะ
ครับ
มันจะเป็นวันครูวัน
ตามข้อมูลที่น้องๆเขาหาให้จากอินเทอร์เน็ตอาจารย์ว่า
อะไรก็หยุด
ครับ
ประเทศที่มีวันครูซึ่งไม่ถือเป็นวันหยุดนะอาจารย์
ครับ
ผมว่านอกจากไทยแล้วเขาเขาก็ไปหามาได้อีกสามประเทศประเทศอินเดีย
ครับ
ครับ
นะก็ตรงกับวันที่ห้ากันยายนนี่ก็ไม่ถือเป็นวันหยุด
ครับ
ประเทศมาเลเซียก็วันครูตรงกับสิบหกพฤษภาคม
สิบหก นะครับ
ครับ
อันนี้ก็ไม่ถือเป็นวันหยุด
อ่า
ตุรกีนะวันครูตรงกับวันที่ยี่สิบ สี่ พฤศจิกายน
แสดงว่าวันวันครูนี่ไม่ได้ตรงกันทั่วโลกนะ
นี่ครับ
อ่า
ทุกประเทศไม่ได้ตรงกัน
อืม
ครับ
คือแต่ละประเทศมีครูต่างกัน
แต่ถ้าครูเป็นเอดส์นี่จะตรงกันทั่วโลกเลย
ยังไงครับ
วันเอดส์โลกไง
อ๋อ
อ๋ออ๋อ
เออ <chuckles> ที่มันมันมันพันกัน
วันที่หนึ่งธันวาคม
อ๋อไออาชีพไหนถ้าเป็นเอดส์เข้าตรงวันเดียวกัน
ตรงกันหมดเลย <chuckles>
<laughs> นะอ่าอันนี้แต่ประเทศส่วนใหญ่เท่าที่ข้อมูลที่น้องๆเขาค้นให้เนี่ยอาจารย์เขาจะถือเป็นวันหยุด
เป็นวันหยุดใช่ไหม ครับ
นะครับซึ่งผมก็เดาว่าน่าจะถือเป็นวันหยุดราชการคือไม่ได้
ฮะ
อืม
ทำงานนะโอ้ทั้งนั้นนะฮะนอกนั้น
แต่
ครับ
ลองลองไล่ดูว่าประเทศอื่นเขามีวันครูตรงกับวันอะไรบ้าง
ครับ
ครับ
แล้วแล้วก็เป็นวันหยุดราชการด้วย
มีมีตรงกับไทยเราไหมฮะ
อ่า ดูจะไม่ค่อยตรงนะ
นะครับ
ไทยในวันที่สิบหกนะครับนอกนั้นก็เนี่ยแอลเบเนียเจ็ดมีนา
ครับ ครับ
นะจีนตรงกับสิบกันยา
เช็ค
เช็กก็ยี่สิบแปดมีนา
ครับ
อิหร่านสองพฤษภา
ละตินอเมริกาอเมริกาใต้ก็ สิบเอ็ด กันยายนนะครับ
ครับ
โปแลนด์ สิบสี่ตุลาคม
โปแลนด์ อ่ารัสเซียห้าตุลา
นะครับ ครับ
สิงคโปร์หนึ่งกันยาสโลเวเนียยี่สิบแปดมีนาเกาหลีใต้สิบห้าพฤษภา
นะครับ ไต้หวัน ยี่สิบแปด กันยายน
ครับ
นะครับ ไทย สิบหก มกราคม
อ่า
อเมริกานี่วันอังคาร <laughs> ในสัปดาห์แรกที่เต็ม เจ็ด วันในเดือนพฤษภาคม
ทำไมเขาซับซ้อนเหลือเกินนะอเมริกาวันอังคารในสัปดาห์แรกที่เต็มเจ็ดวันในเดือนพฤษภาคม
นะครับ บางทีมัน
แปลว่าอะไรจ๊ะ
มันไปเริ่มวันเดือนแรกของสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาไปเริ่มที่วันพุธอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่ก็
ก็ก็ถือว่าเป็นครับ
สัปดาห์นั้นมา อ่าก็ถัดไปเป็นสัปดาห์แรก
ก็ ปีนั้นก็ไม่ใช่วันครู
อ๋อซึ่งของเขาจะเป็นวันไหนยังไม่รู้ใช่ไหมอาจารย์
นะครับเป็น
ไม่ไม่มันต้องวัน
มีมี
อีกสัปดาห์หนึ่ง
อังคารมัน
ต้องอีกสัปดาห์หนึ่ง
ฮะ
อ๋อ
ในสัปดาห์แรกที่เต็มใช่ไหมก็ต้องขยับไปไปถัดไป
ครับ ขยับไปอีกสัปดาห์หนึ่ง
ซึ่งอาจจะเป็นวันที่เท่าไหร่ยังไม่รู้
ผมนึกว่ามันจะเหมือนวันเกิดวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ฮะ ไม่เหมือนวันเด็กของเราไงวันเด็ก
สี่ปีมีที
เสาร์สัปดาห์ที่สองของเดือนเออ
เสาร์ที่สองของเดือน
ครับ
คล้ายๆงานอาจารย์
อ๋อครับผม
อืม
แล้วก็เวียดนามก็มี
เวียดนามยี่สิบพฤศจิกายน
ครับ
นะครับ
แล้วทำไมเขามันคือไทยมีวันครูที่สิบหกมกราคมแต่วันไหว้ครูกลับไปไหว้เดือนกรกฎาคม เดือนมิถุนายนทำไมไม่ไหว้วันครูเนี่ยครับพอเป็นวันครูปุ๊บเด็กมาไหว้ครูนี่ผมว่าน่าจะเอาไว้ด้วยกันเนี่ยจะให้ความสำคัญกับครูเยอะเนาะ
เออมันมีวันครูวันไหว้ครู
<laughs> เขาไม่เหมือนกัน
แล้วในวันพฤหัสก็ถือว่าเป็น
วันครู
เป็นเป็นวันเออ
วันครู
นะครับ
เป็นเป็นความเป็นวันครูในเชิงความเป็นมงคลความเชื่อ
ครับ
อืม
และวันไหว้ครูนี่ก็ไม่ได้ตรงกันทุกโรงเรียนถูกไหมครับ
ครับ
เป็นเป็นการที่มันเป็นช่วงเปิดเทอม
พิธี
ครับ
นะแล้วก็กำหนด
ครับ และกำหนดว่าเป็นวันพฤหัส
นะเป็นพิธีกรรมแล้วเอาวันที่โรงเรียนสะดวกด้วย
ครับ
อืม
นะ
พฤหัสที่สะดวก
ก็เป็นวันไหว้ครูก็มีดอกมะเขือมีหญ้าแพรกอะไรก็ว่ากันไปตรงนั้น
ครับ ครับ
อืม
นะแต่วันวันครูเนี่ย มักมักจะเป็นพิธีกรรมของครูเอง
อ๋อ
ใช่ไหมที่จะต้องรำลึกถึงหรือ
เป็นวันวิชาชีพ
ฮะ
คล้ายๆเป็นวันวิชาชีพ
ครับ
เป็นเป็นลักษณะอย่างนั้น
วันพฤหัสนี่มันคล้ายๆดูเหมือนให้คนรำลึกถึงคุณงามความดีโดยเฉลี่ยอาทิตย์ละครั้ง
อืม ครับ
ครับ
วันไหว้ครูก็เป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ของสถานศึกษาที่ทำให้แบบเกิดการไหว้ครูเป็นกิจจลักษณะ
ครับ
แต่ว่าวันที่สิบหกผมเข้าใจว่าเหมือนกับเป็นวันวิชาชีพ
ครับ วิชาชีพ
ครับ
วันทนายความก็มีใช่ไหมครับ
นะ อ่าคล้ายๆอย่างนั้นนะ
ครับ วันตำรวจก็มี
อ่าวัน อ่า
วันพยาบาลก็มีครับ
วันทนายความนี่ยี่สิบกุมภาพันธ์
อาจารย์กับผมเราสามคนนี่เรามีวิชาชีพเลยอาจารย์ไม่เห็นมีวันของเรา
เราถ้าจะไม่มีอาชีพ
เราแย่นะอาจารย์เราสู้พวกก่อสร้างมันเขามีวันกรรมกรนะ
อ๋อใช่ครับ
ฮะ
เราศักดิ์ศรีเรา
วันแรงงาน วัน
อืม
ฮะ
กรรมกร
เราเราไม่ไม่มีวันของเรา
มันไม่มีวันของเรา
ครับ อาจารย์
วันวันวันปากหมาแห่งชาติ มันมันไม่มีนะอาจารย์นะ
<laughs>
ครับ
มันมันน่า
เราก็กำหนดสักวันหนึ่งไหมครับ <laughs>
เราไม่ต้องมีเขาเขามีกันตอนวันเปิดสภาอยู่แล้วเราก็ไม่ต้อง
อืม
เป็นเป็นวาระไปเลยเนาะ
อัน ฮะ
ครับ <laughs>
ก็ใช้วาระตรงนั้นไปเลย
อ่า
นะครับ
แม้แต่แต่พูดถึงครูอย่างเดียวเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะหมายถึงครูในระบบด้วยนะ
อืม
นะครูนอกระบบเนี่ยเขาก็ไม่มีวันครูของตัวเองนะ
นะครับ
อืมอืม
อืม
เช่นครูสอนขับรถยนต์อย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็เรียกครูนะ
อืมอืม
นะครูสอนตัดเสื้อผ้าครู
ครับ
ครูในวิชาชีพปลีกย่อยต่างๆเนี่ย
ครับ
ซึ่งไม่รู้ไม่รู้ไปเข้าระบบตรงไหนเนี่ยวันครูปรากฏว่าเป็นครูที่อยู่ในโรงเรียน
อืม
ครับ
ในระบบ
ในระบบ
ครับ
อืม
แล้วก็ไปประกอบนะพิธีกรรมวันนั้นเป็นวันครู
ครับ
นะมีพิธีเปิดพิธีอะไร
อืม ครับ
นะ
ให้รางวัลครูดีเด่นแห่งชาติ
ปรากฏว่า ครับ
อืม
อ่า
แล้วแล้วครูอื่นๆเนี่ยที่เรานับถือกันว่าเขาเขาให้ความรู้เราเนี่ยนะ
ครับ
ในเรื่องโน้นเรื่องนี้
ครับ
ครูสอนว่ายน้ำก็มี
อา
นะเราขับรถก็มีครูสอน
อืม
ครูสอนขับรถ
ขับรถ นะ
อืมอืม
ครูสอนวิชาชีพบางอย่างหรือคนที่เราได้รับการถ่ายทอดวิชาที่เรา
นะครับ
เรารู้สึกว่าเราเอาวิชาเข้ามาใช้แล้ว
ครับ
แล้วเป็นประโยชน์เป็นเรื่องดีเราก็นับถือเป็นครู
ครับ
อืม
ก็ไม่ได้ถูกไปจัดอยู่ว่าเฮ้ยวันนี้วันครูต้องเรียกระดมนะบรรดาผู้ที่มีวิชาชีพเหล่านั้นที่เป็น
อืมอืม
อืม
ครูเนี่ยมารวมกันด้วยไม่มีนะ
ครับ
อืม
มี
ผมผมเห็นด้วยกับกับที่เขาทำไว้นี่เหมือนกันนะความเห็น
ครับ
ครับ
นี้เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าครูเนี่ยมันขลังกว่าศักดิ์สิทธิ์กว่าแล้วลึกกว่า
ครับ
แต่อาจารย์เนี่ยก็คือเขาให้เกียรติในทางวิชาชีพเช่นเราเป็นอาจารย์สอนการพูด
อืม ครับ
เราเป็นอาจารย์บรรยายเป็น
ครับ
ครับ
วิทยากรในทางใดทางหนึ่งเนี่ยนะก็ก็เรียกว่าอาจารย์นะ
ครับ อืม
ครับ
จริงๆจริงๆครูสอนขับรถเนี่ยจริงๆจะเรียกให้ดีต้องเรียกอาจารย์สอนขับรถด้วยซ้ำ
อา
ครับ
นะอ่าแต่ว่าเรียกครูก็ไม่เป็นไร
อ่าฮะ
ครับผม
แต่ว่าเดี๋ยวเราว่าไปคุยกันตรงนี้ในเบรกหน้าอีกอีกหน่อยดีกว่านะครับน่าจะขยายความ
ครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยมาคุยกันต่อครับ